สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Ukulele กันนะครับสำหรับท่านที่คิดจะเริ่มฝึก Ukulele นะครับนะฮะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ Ukulele เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ไซส์หลักๆมาตรฐานนะหลักๆมาตรฐาน ทรงจะมีทรงโซปราโนนะครับโซปราโนก็คือทรงที่ผมถืออยู่นะฮะต่อไปก็จะเป็นทรงคอนเสิร์ตทรงคอนเสิร์ตนี่ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เพิ่มอีกสองเฟสนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นทรงเทเนอร์นะฮะและทรงบาริโทนนั่นเองนะครับ หรือไซส์บาริโทนนั่นเองนะฮะคือในสี่ไซส์นี่จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ก็ยังมีทรงแปลกๆ เช่นทรงสับปะรด ทรง cutaway อย่างนี้ก็มีนะฮะ หรือว่าจะเป็น pineapple อย่างนี้ก็มีนะฮะ มีทรงอื่นอีกนะครับ แปลกๆขึ้นมานะฮะ ก็มีเหมือนกันเขาออกแบบมานะฮะ ส่วน Ukulele เนี่ยนะครับ จะได้ยินคำล่ำลือมาจากฮาวายนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่มีแหล่งกำเนิดมาจากฮาวายนะนะฮะ เกาะฮาวายเนี่ยยึดเป็นเครื่องดนตรีหลักเพราะมีความคลั่งไคล้ในเสียงของมันนั่นเองนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชาวโปรตุเกสนะฮะเป็นคนนำเครื่องดนตรีชิ้นเนี่ยเข้าไปนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ เมื่อเรารู้จักกับ Ukulele ในเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนคอร์ดพื้นฐานก่อนนะครับสี่คอร์ดนั่นเองนะครับ จับง่ายๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นคอร์ด C นะฮะ นี่อย่างนี้นะครับคอร์ด C จับง่ายๆเลย สายหนึ่งเฟสที่สามนะครับ ต่อมานะฮะ เป็นคอร์ด A minor นะครับ เป็นของคู่กันเลยนะ A minor กับ C นะครับ ให้จำไว้ดี จับช่องเดียวเหมือนกัน แต่จับอยู่ที่สายที่สี่เฟสที่สองนะฮะ ต่อมาเป็นคอร์ด F ครับ F จะจับแบบนี้นะฮะ นิ้วนะฮะ นิ้วชี้อยู่เฟสที่หนึ่งสายที่สองนะฮะ ต่อมานิ้วกลางอยู่สายบนสุดเฟสที่สองนะครับ อืม เสร็จแล้วให้เรามาจบที่คอร์ด จี เซเว่น นะครับ สาเหตุที่ให้จบที่ จี เซเว่น เพราะอะไรนะครับ โดยมาตรฐานแล้วนะครับ จะทำให้ผู้เล่นฝึกง่ายกว่าที่จะมาที่คอร์ด G เลยนะครับ เพราะนิ้วชี้เราจะไม่ได้เลื่อนเลยเห็นไหม นี่ง่ายสุดเลยนะ ปุ๊บ เราจะเลื่อนเฉพาะนิ้วนี้ลงมาที่สายที่สามเฟสเดียวกันเลยเฟสที่สองนะครับ แล้วนำนิ้วนางมาใส่ที่สายที่หนึ่งเฟสที่สองนะ ผมจะยกนิ้วขึ้นให้ดูนะ นี่เห็นไหม สายที่หนึ่งเฟสที่สองนะครับ เราก็เลื่อนจากตัวนี้เราจะแทบไม่ต้องยกนิ้วนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องยกเลยนะฮะ ปุ๊บลงมาเห็นไหม นี่ พอเล่นรวมกันเราก็ฝึกเป็นจังหวะขึ้นลงก่อนนะครับ อ่า อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกนิดเดียวนะครับ เรามาทำความรู้จักกับสายของมันนะครับ โน้ตประจำสายก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องจำทั้งคอนะ อืม เอาเฉพาะโน้ตประจำสายก่อนนั่นเองนะครับ โน้ตประจำสายของเรานะฮะ ก็จะมีตัวนี้เริ่มจากโน้ต A เลยนะครับ โน้ต A คือโน้ตลา ต่อมาสายที่สองจะเป็นโน้ตมีคือโน้ต E ครับ ต่อมาก็จะเป็นสายที่สามโน้ต C หรือโน้ตโดนั่นเองนะฮะ นี่ ต่อมาก็จะเป็นโน้ต G หรือโน้ตซอน อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ สำหรับท่านใดที่เล่นกีตาร์เป็นแล้ว อ่ะ ผมบอกให้เลย สำหรับท่านใดที่เล่นกีตาร์เป็นแล้วนะ มันเริ่มต้นจากเฟสที่ห้าของกีตาร์เข้ามา เออ ถ้าลองไปดูว่าเฟสที่ห้าโน้ตตรงกันไหม ตรงเป๊ะเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่เล่นกีตาร์แล้วจับคอร์ดในได้ก็จะจับคอร์ด Ukulele ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ให้ท่านลองไปดูได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่เริ่มใหม่ก็ศึกษาไปกับผมได้นะครับ วันนี้ก็มีมาฝากเท่านี้ครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ